สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์นุริศรีอมขามกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์ตอนนี้ยังอยู่กันที่สวนคุณประสิทธิ์นะครับแต่มาดูต้นใหญ่นิดนึงเพิ่ง ตอนนั้นต้นนี้แรก ๆเป็นไงครับ
ใบอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
ใบไม่ดีเนาะใบโทรมหน่อย
ใบโทรมครับใบไม่ดี ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งมากเนาะ แล้วก็ยอดตอนแรกสูงมาก ที่ต้นสูงนี้พอเดิมทีเป็นไงครับ มีต้นไม้
มีเหมือนมีไม้ล้อมรอบ
มีไม้ล้อม
ครับไม้ล้อมสูงเยอะ
ตอนนั้นที่เรามานี่ ตรงนู้นก็มี
มันเหมือนโดนบีบอาจารย์เนาะ
ตรงนี้ก็มี
เหมือนโดนประกบข้าง
เขาเรียกสูงชะลูดไปเลย
ครับมันเลยไม่กลางออกข้าง
นะครับ อันนี้ที่เห็นคือยังไม่ได้กางนะครับเพราะตอนแรกมันสูงชะลูดไป ตอนนี้เราก็แนะนำเรื่องเอาต้นไม้ออก แล้วก็ต้นนู้นออกเนาะ อันนี้รู้สึกว่ากางขึ้นไหมครับ
ครับมันจะออกมาข้าง
ออกข้างขึ้นครับเพราะว่า
ก่อนคือมันจะตรงเล็บแล้วมันจะพุ่งขึ้นเนี้ย
ใช่ มันจะเรียวๆเป็นต้นคริสต์มาสไป
ครับเรียวๆใช่ครับ
แต่เนี้ยดูได้เลยครับ ตั้งแต่บนกับข้างนี่กางมาดีมาก โหแต่ใบสมบูรณ์
ใบเขียวเลย
ใบเขียว
ตอนนี้ใบแบบเพราะว่าแหว่งแล้วก็ใบไม่สมบูรณ์นะ
ครับ
คือเหมือนมันใบไม่ค่อยดีอะไร
ครับ
ก็เลยพอมา ก็มาฟื้นที่หลังเนี้ยเริ่ม
ครับ แต่อย่างนี้ไม่ห่วงแล้วครับ ปีนี้กิ่งประมาณนี้ได้หมดครับหนึ่งลูกหนึ่งลูก
ตัวนี้ไม่มีปัญหา
แต่ต้นนี้ชัดนะสองต้นนี้ก็ชัด
ใบไม้ใหม่ใหม่ใหม่โอ้โหเนี่ย
นี่ก็เริ่มตายแล้วนะอันนี้ก็เริ่ม
หายแล้ว
ครับ
พุ่งเหมือนกันนะ
ใบไม้จริงๆ
นี่เริ่มออกละ
ใช่ยอดเดิน
เริ่มเป็นแล้วที่ใบใหม่ๆหายแล้วเนี่ย
ครับ ตอนนั้นใบไหม้เยอะนะต้นนี้นะ
เออไม่เยอะเนี่ยหายแล้ว
ครับ
เนี่ยชุดนี้ก็ใบสวยขึ้น
นี่ใบชุดใหม่ออกใหม่
นะครับ ทางฝั่งนี้เริ่มเลื้อยนะเริ่มออกข้างแล้ว
ขับรถมาเห็น
ตอนแรกมันเป็นพุ่มอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
<laughs> ตอนแรกมันตั้งอย่างเดียวนี่คุณพ่อดูนี่ที่ผมเห็นชัดคือชุดนี้
มันเริ่มกลางออกข้างนะ
เริ่มยืดนี่เริ่มยืดมาแล้ว อย่างเงี้ยโอเค
ยาก็มาฉีดมา เต็มฝนตกฉีดไม่ได้
<laughs> โอ้โหเราชุด
บานเลยไอ้เชี่ยกระจายบานเลยอ่ะ
มีแค่บางเย่ง
แล้วตอนคืนนี่กูไปมันมีอยู่ยาตัว
ไม่มีบางเย่งฝั่งนู้นไม่มีบางเย่งมีแค่สองตัวนี้
เออ มันไม่ตัวเลย